สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะทุกท่าน Mitsubishi Strada นะคะ รถกระบะมือสองสีสันสวยงามค่ะ ขายสดไม่มีจัดไฟแนนซ์นะคะคันนี้ เอกสารครบเลยค่ะ Mitsubishi Strada รถปี ศูนย์สอง เครื่องยนต์ สองพันแปดร้อย ซีซี เครื่องยนต์ดีเซลประหยัดน้ำมัน สีเดิมโรงงานค่ะ บรอนซ์น้ำเงินนะคะ ลงเล่มไว้เลือกสองสีนะคะ เป็นสีเดิมๆเลยนะคะ ทุกท่านเดิมโรงงานมาเลยนะคะ ขับดีมากค่ะ แอร์เย็น รถสวยใช้งานได้ดีนะคะ รถยนต์เกียร์ธรรมดาค่ะ ด้านหลังก็สภาพแบบเดิมๆเลยนะคะ ช่วงล่างดีเครื่องดีสีเต็มภาษี หกหก ติดฟิล์มปรอทมาใหม่ค่ะ หม้อน้ำอลูมิเนียมทั้งใบนะคะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทค่ะทุกท่าน ภายในสวยสะอาดพร้อมใช้เลยนะคะ สนใจดูรถทดลองขับกันได้ที่กรุงเทพมหานครค่ะ มีเบอร์โทรผู้ขายใส่ไว้ใต้คลิปด้วยนะคะ สามารถติดต่อนัดหมายกันได้เลย ไปดูไปทดลองขับด้วยตนเองนะคะ เพื่อประโยชน์ของท่านเอง สำหรับในวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ